สรุปแก่นสำคัญของเลขยกกำลังไปกับคณิตพี่ถา EP 3 ครับ ในตอนนี้ครับเราก็ยังอยู่กันเรื่องราวของการคำนวณเลขยกกำลังในกลุ่มคิดเลขได้คิดเลขไวซึ่งจริงๆมันง่ายมากเพราะว่าหลักๆมันคือคำนวณตรงๆ แต่ว่าบนความง่ายของมันก็มีจุดต้องระมัดระวังและเป็นจุดจริงจังมากๆ อย่างเช่นเรื่องวงเล็บ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการคำนวณลำดับให้ถูกต้องที่เราจะคุยกันในตอนนี้ครับสำหรับหัวข้อนี้เนี่ยถูกเรียกอย่างเป็นทางการว่าลำดับการกระทำของเครื่องหมายครับหรือพี่ถาชอบเรียกชื่อภาษาอังกฤษครับ order of operation ก็คือตอนนี้เราเริ่มมีเครื่องหมายเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะบวกจะลบจะคูณจะหารหรือว่าเราเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอันก็คือเลขยกกำลังใช่ไหมครับก็แทบจะเรียกว่าลำดับนี้จะเป็นลำดับแกนหลักๆแล้วนะที่จะต้องรู้นะครับผมเวลามันผสมผสานกันเยอะแยะมากมายเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างแรกก่อนเลยคือการทำในวงเล็บมีวงเล็บทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนเสมอครับแล้วถัดจากนั้นครับผมถ้าเกิดเราจัดการในวงเล็บเรียบร้อยลำดับที่2ที่เราจะต้องทำคือการยกกำลังครับที่เราเพิ่งเริ่มเรียนเข้ามาและเมื่อยกกำลังเสร็จเรียบร้อยเนี่ยลำดับที่3ก็จะเป็นเรื่องราวของการคูณหารครับและเมื่อคูณหารเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนที่4เนี่ยก็จะไปจัดการบวกลบแล้วเขาก็มักจะบอกกันว่าถ้าเกิดเครื่องหมายในลำดับเดียวกันเนี่ยจะทำจากซ้ายไปขวาครับเพียงแต่ว่าในการคำนวณของม.ต้นเนี่ยในเชิงสัญลักษณ์ที่มันเขียนมาได้อย่างเป็นทางการเนี่ยถ้าเราทำตามลำดับนี้มันมักจะ make sense แล้วก็จบปัญหาได้ดีอยู่แล้วดูตัวอย่างดีกว่าตัวอย่างที่1ครับจงหาค่าของ2เปิดวงเล็บ x ลบ3ปิดวงเล็บกำลัง2บวก c เมื่อ x มีค่าเท่ากับเลขลบ2ครับแน่นอนว่าการจะหาค่าไอตัวนี้นะครับผมเราก็ต้องทำการแทนค่าลบ2ลงไปใน x ก่อนซึ่งการแทนค่าตรงนี้นะครับพี่ถาก็จะนำลบ2เข้าไปและสังเกตนะพี่ถาเอาลบ2เข้ามาแทนเนี่ยไม่ได้มีการใส่วงเล็บที่ลบ2ที่แทนค่าเนื่องจากว่าใส่หรือไม่ใส่ก็ความหมายเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ถาก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่การเลือกใส่วงเล็บหรือไม่ใส่วงเล็บเนี่ยด้านหนึ่งก็เป็นประสบการณ์การทำบ่อยๆว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ใส่ความหมายไม่เปลี่ยนเราไม่ใส่แล้วมันสะดวกกว่าก็ได้อันเนี้ยถึงต้องฝึกอย่างจริงจังระดับหนึ่งมันถึงจะเลือกได้อย่างถูกต้องนะครับแต่เมื่อใส่ลบ2ลงมาตรงนี้แล้วเนี่ยที่เหลือก็คือนั่งคำนวณครับถ้าตามลำดับตามข้อตกลงนี้อย่างแรกสุดคือการทำในวงเล็บก่อนเสมออันนี้คือพื้นฐานที่สุดแล้วนะเห็นวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนถ้ามันยังทำอะไรกันได้อย่างตรงเนี้ยในวงเล็บครับเราสามารถทำให้เรียบร้อยก่อนได้เลยถูกไหมเพราะว่าลบ2ลบ3เนี่ยในหัวข้อของจำนวนเต็มเราจัดการกันได้อยู่แล้วอันนี้คาดหวังว่าจะต้องมีติดตัวนิดนึงนะลบ2ลบ3เนี่ยก็คือรวมกันได้เลขลบ5นั่นเองนะครับข้างในเนี่ยก็จะรวมกันถัดมาได้ลบ5ตัวนี้ แล้วพอเราได้ลบ5เสร็จเป้าหมายถัดไปก็คือจะต้องจัดการยกกำลังให้เรียบร้อย การที่มันมียกกำลังตัวนี้ครับ เราก็จะจัดการให้เรียบร้อยโดย ฟังดีๆนะกำลังสองมันจะไปได้ถึงแค่ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเท่านั้น ซึ่งบังเอิญมันมีวงเล็บใช่ไหมครับ มันก็จะหมายความว่าคนที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยเท่านั้นที่จะต้องยกกำลังสองนั่นแปลว่ากำลังสองตัวนี้มันจะถึงแค่นี้เท่านั้น ระวังมือใหม่หัดขับเนี่ยกำลังสองพลังมันไกลเหลือเกินไปได้ไกลสุดขอบฟ้าเลย มันได้แค่ตัวใกล้สุด ข้อแม้ถ้ามันจะขยายพลังได้ มันจะขยายผ่านวงเล็บเท่านั้น แค่นี้เลยโอเคป่ะ นั่นแปลว่าการคิดเลขตัวนี้ไอ้ลบ5ยกกำลังสองอ่ะ มันก็คือทำได้แค่ลบ5คูณกัน2ตัว ลบคูณลบเป็นบวก5คูณ5ได้25 ผลลัพธ์ของก้อนสีเขียวตัวนี้ก็คือได้เลข25ครับ แล้วถัดจากนั้นครับเราก็จะทำลำดับที่3ของเครื่องหมายนั่นก็คือการคูณหาร เราก็จะเห็นว่าตัวนี้มีการคูณกันอยู่ คูณกันอยู่เนี่ยก็ต้องทำให้เรียบร้อย ถ้าเกิดใครไม่รู้เผื่อไว้นิดนึงแล้วกัน ในมัธยมต้นนะครับ เครื่องหมายคูณเราก็จะเขียนบ้างไม่เขียนบ้างแล้วแต่สถานการณ์เนื่องจากว่าเครื่องหมายคูณกับตัว x มันมักจะซ้ำกันง่าย เขาก็หลายครั้งไม่เขียนละกัน เขียนติดกันแทนการคูณกันแบบนี้ละกันนะครับผมเขียนติดกันแทนการคูณกันตรงนี้นะ25คูณ2ก็คือขอคิดเลขไว้ได้เลข50นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเราคิดตามลำดับเนี้ยขั้นตอนสุดท้ายมันมักจะเป็นบวกลบอยู่แล้วครับ แล้วพอมันเป็นบวกลบเนี่ยก็50บวก4คำตอบก็คือได้เลข54แบบนี้เลยตามปกติครับผม ข้อลำดับในการกระทำเครื่องหมายเนี่ยมันจะต้องคิดเลขยกกำลังตามลำดับแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ ในตัวอย่างที่2เนี่ยจงหาค่าของ x กำลัง2ลบ 3x ลบ4ครับ เมื่อ x ของเรามีค่าเท่ากับเลขลบ4ฮะ ในตัวอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดพี่ถาอยากหาค่าของ x กำลัง2ลบ 3x ลบ4เนี่ย พี่ถาก็แค่นำน้อง x ลบ4ตัวนี้เข้ามาแทนค่า แต่ตอนแทนค่าเนี่ยหวังว่าจะรู้ตัว ตอนเอาลบ4ไปยกกำลัง2ตัวแรกไม่ใส่วงเล็บไม่ได้เลย ไม่ใส่วงเล็บเดี๋ยวพลังส่งไปไม่ถึงทั้งหมด ตอนเอาลบ4ไปแทนตัวที่2อันนี้ก็ไม่ใส่วงเล็บไม่ได้เลย เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่ามันลบกัน ใส่วงเล็บให้มันดูเป็นเขียนติดกันแทนการคูณกันไว้หน่อยดีกว่าแล้วก็ลบ4ตัวสุดท้ายอันนี้คือลอกตามโจทย์เฉยๆนะครับ เนี่ยไอ้เรื่องใส่วงเล็บเองเนี่ยก็ถือว่าประสบการณ์พอสมควรเลย แต่คราวนี้คุณ พอตัวเลขมันมีบวกลบยกกำลังผสมกันเยอะแยะมากมายแบบนี้ครับ ต้องทำตามลำดับนี้เท่านั้น งั้นขั้นตอนแรกมีในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนเสมอ มีวงเล็บจริงๆนะ แต่ในวงเล็บทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะในวงเล็บเป็นแค่เลขลบ4เท่านั้น ในวงเล็บเป็นแค่เลขลบ4เท่านั้นทำอะไรไม่ได้ก็คือจะผ่านไป แล้วถัดจากนั้นก็จะเริ่มจัดการกับเลขยกกำลังครับ ซึ่งเลขยกกำลังคราวนี้มีครับ ก็คือกำลังสองพลังที่มันส่งถึงได้ อันนี้ก็ชัดเจนเนาะ มีวงเล็บก็คือส่งได้ที่ก้อนนี้ครับ นั่นก็คือน้องลบ4เหมือนกันคูณกัน2ตัว ซึ่งอันนี้ง่ายเลย ลบคูณลบเป็นบวก4คูณ4ได้16ครับ ข้างหน้านี้ก็เป็น16 ข้างหลังพี่ถาก็ลอกตามปกติ และพลังก้อนที่3ครับขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือการคูณหารมีตรงไหนคูณหารกันอยู่ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนซึ่งตรงนี้ระวังนะครับบางคนเนี่ยไม่แม่นจะเอา16ไปลบ3ก่อนสนุกละคุณผู้ชมไม่ได้นะครับอันเนี้ยเราจะต้องทำตามลำดับนี้เลยก็คือต้องคูณหารถ้ามันมีนะต้องคูณให้เรียบร้อยซึ่งตรงนี้ไงเขียนติดกันแทนการคูณกันแปลว่าตรงนี้มีการคูณกันอยู่และมือ professional เนี่ยเขาจะมองเป็นลบ3คูณลบ4แบบนี้เลยครับลบคูณลบเป็นบวก3คูณ4จะได้เลข12ครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราจัดการตามลำดับนี้ฉากจบมันจะเป็นการบวกลบแน่ๆก็ไล่บวกลบกันตามปกติเลย16บวก12ได้28 28ลบ4ได้เลข24จบตอบครับ ในหัวข้อของ Order of Operation เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนะอันนี้พี่ถาบอกก่อนเลยเพราะว่าในเป้าหมายหลักของเนื้อหาเลขยกกำลังในสสวทมันแทบจะเน้นไปที่เรื่องของ การคิดเลขปกติให้เรียบร้อยเป็นหลักแล้วก็ระมัดระวังเรื่องวงเล็บนิดๆหน่อยๆถ้าซับซ้อนก็ซับซ้อนขึ้นนิดเดียวไม่ได้เน้นที่ Order of Operation มากแต่ว่าในจุดนี้พี่ถาเน้นไว้หน่อยละกันเพราะว่า Order of Operation เนี่ยมันค่อนข้างใช้อย่างจริงจังมากๆนะครับในช่วงม.3 ก็ถือว่าสอนไว้หน่อยเอาเป็นว่าใครไม่เคยเจอไม่ได้ถือว่าคุณครูเขาสอนไม่ครบนะถือว่าเข้าใจได้เพราะด้านหนึ่งสำหรับน้องๆม.1 ยังไม่ได้ชำนาญตัวแปรอะไรขนาดนั้นส่งผลให้ก็อาจจะตามตรงนี้ไม่ทันก็เป็นไปได้เว้ย แต่บางคนเนี่ยมันหัวไวมันพื้นฐานเร็วมันก็ get ทุกอย่างแหละนะครับแล้วก็จริงๆต่อให้อาจจะไม่ get มากเข้าใจประมาณนึงแต่ถ้าอยากจะทำให้ชำนาญก็ต้องฝึกฝนพอสมควรนั่นเองนะครับแต่ยืนยันว่ายังไงหัวข้อที่ชื่อว่า Order of Operation เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับในเรื่องเลขยกกำลังจริงๆในเรื่องการคิดเลขทั้งหมดหัวข้อนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งคิดเลขได้คิดเลขไหวทางด้านซ้ายมือเนี่ยถ้าสำหรับน้องๆทั่วไปคำนวณตรงๆได้คือดีและถ้าจัดการแม่นยำเรื่องวงเล็บคือดีโคตรและถ้ามันเริ่มยกกำลังผสมบวกลบคูณหารนิดๆหน่อยๆคำนวณได้อย่างถูกลำดับเนี่ยถือว่าโคตรดีแล้วถ้ามันแบบยกกำลังผสมเครื่องหมายเยอะๆเขียนหน้าตาน่ากลัวต้องแทนค่าตัวแปรเองทำได้ด้วยเนี่ยนี่คือคุณถูกฝึกฝนให้แบบเป็นเตรียมเป็นมือโปรทางด้านคณิตศาสตร์เลยถ้าขาดอันนี้ไปยังพอให้อภัยกันได้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปฝึกตอนม.3 ก็ได้รอให้เจอตัวแปรเยอะขึ้นในบทสมการในตอนม.2 เยอะขึ้นเรื่อยๆก่อนแล้วไปฝึกตอนนั้นก็อาจจะดีเหมือนกันตรงนี้แล้วแต่เลือกว่าจะเป็นแบบไหนนะครับแต่เป็นว่าอย่างน้อยในคลิปสรุปเรื่องราวของเลขยกกำลังตรงนี้ด้านซ้ายมือพี่ถาคุยถือว่าคุยจบนะ ประเด็นที่คุยไปแม้ว่าจะลงไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายยังไงก็ให้ครูที่โรงเรียนไปสอนบ้างนะครับผมอ่ะในตอนหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงฝั่งคิดเลขไม่ได้คิดเลขไม่ไหวที่จะต้องใช้สมบัติเลขยกกำลังและสมบัติเลขยกกำลังนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในพระเอกของเลขยกกำลังที่เชื่อว่าถ้าเกิดวันหนึ่งโตเป็นผู้ใหญ่มันก็จะมีแบบพอพูดถึงเลขยกกำลังบางคนอาจจะนึกถึงสมบัติมากกว่าการคำนวณตรงๆด้วยซ้ำแต่คำนวณตรงๆก็สำคัญนะเว้ยและสำคัญมากนะเว้ยแต่สมบัติเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกของบทนี้เลยก็ว่ากันตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้จบไว้เพียงเท่านี้เจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับบ๊ายบายครับ ของแถมสักเล็กน้อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดพี่ถาสอนเรื่องลำดับการกระทำเครื่องหมายหรือ order of operation เนี่ย พี่ถาขอแทนใจแทนเด็กๆนิดนึงแล้วกัน ก็คือถ้าเอาตัวเองตอนเป็นเด็กด้วยความที่เป็นเด็กหัวดื้อไม่ได้เป็นเด็กหัวอ่อน ไม่ได้เป็นเด็กประเภทที่แบบบอกให้รู้อะไรก็ต้องรู้บอกให้ท่องอะไรก็ต้องท่องเนี่ย พี่ถาเป็นมนุษย์ประเภทที่แบบตอนเด็กๆกูโคตรเกลียดเรื่องนี้เลยเว้ยแล้วก็ได้แต่สงสัยว่ามึงจะกำหนดเงื่อนไขการต้องทำตามนี้ไปทำไมวะวุ่นวายชิบหายยากชิบเป่งทำไมไม่ทำจากซ้ายไปขวาให้มันจบๆไปวะทำไมต้องมาทำตามลำดับนี้วะ <laughs> ไม่รู้ว่าเด็กๆเป็นเหมือนพี่ไหมนะแต่พี่สงสัยแบบนี้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กประถมเลยเว้ยเพราะตอนประถมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าทำในวงเล็บก่อนนะครับนักเรียนและถัดจากนั้นเนี่ยก็ทำคูณหารแล้วก็ค่อยทำบวกลบซึ่งพี่ก็สงสัยเลยทำไมมึงไม่ทำจากซ้ายไปขวาให้มันจบๆไปวะ นั่นแหละแต่ประเด็นคืออย่างนี้จริงๆแล้วลำดับการกระทำเครื่องหมายหรือ order of operation ไม่ใช่เรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการคิดเลขเว้ย ไอตัวลำดับการกระทำเครื่องหมายหรือ order of operation เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เราเขียนตัวแปรเหล่านี้ได้อย่างสะดวกและกระชับที่สุดต่างหาก อย่าง 5x กำลัง2บวก 2x ลบ4ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีหัวข้อที่ชื่อว่า order of operation ตกลงเอาไว้ก่อนเนี่ย การเขียนตัวแปรตัวนี้จะต้องเขียนเป็น 5วงเล็บ x กำลัง2คูณ5ปิดวงเล็บเป็น1ก้อน 2x ใส่วงเล็บอีก1ก้อน แล้วไอเนี่ยมีบวกมีลบกัน ต้องมีการใส่วงเล็บระบุให้ชัดเจนว่าทำใครก่อนใครหลังเสมอ ซึ่งข้างบนกับข้างล่างเนี่ยจะเห็นเลยว่าข้างล่างนี่โอยุบยับ เอาจริงๆแค่เริ่มเจอตัวแปรก็ดูน่ากลัวขึ้นนิดนึงแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเจอตัวเนี้ยพี่ว่าน้ำลายฟูมปากเว้ย คืออย่างนี้ order of operation เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขครับที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทำให้ถูกกำหนดขึ้นมาตรงนี้เพื่อให้เขียนตัวแปรได้กระชับ มันไม่ใช่การให้ท่องจำไปสอบว่าการคิดเลขต้องคิดตามลำดับแบบนี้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 อย่างไม่มีเหตุผล เพราะนั้นเนี่ยสำหรับพี่ถาถ้าสังเกตดีๆครับตัวอย่างที่พี่ถาสอน2ตัวอย่างเนี้ยพี่ถาเลือกตัวอย่างที่จะต้องแทนค่าตัวแปรเพราะนั่นคือความสมเหตุสมผลของ order of operation ไม่ใช่แค่การท่องจำไปสอบว่าต้องคิดเลขตามลำดับนี้อย่างไม่มีเหตุผลเว้ยแต่ในจุดนี้มันก็พูดยากอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเด็กๆม.1 ยังไม่คุ้นชินกับตัวแปรหรอก เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเขาอยากจะวัดผลว่าเด็กๆเนี่ยมีความเข้าใจเรื่อง order of operation ไหมพอจะรู้ไหมพอจะใช้งานเป็นหรือเปล่า โจทย์ของมันเนี่ยยังไงยังไงก็มาในรูปลักษณ์ของการคิดเลขแบบนี้อยู่ดี ซึ่งพี่ถาก็จะพูดว่าพอถูไถ เพราะว่ามันเรียนอะถ้ามันออกมันก็ควรจะต้องทำได้ แต่ถามว่าสำหรับพี่แม่งไม่มีประโยชน์เลย การคิดเลขอันนี้ได้ไม่ได้แปลว่ามึงฉลาดกว่าใครเลยเพื่อน <laughs> ถูกป่ะมันการที่มึงรู้ว่ามึงต้องทำลำดับอันไหนก่อนอันไหนหลังไม่ได้แปลว่ามึงฉลาดกว่าใครและในทางกลับกันการที่มึงรู้สึกว่าการทำอันไหนก่อนอันไหนหลังแม่งดูจุกจิกจู้จี้หน้าขยะแขยงพี่ว่ามึงเป็นคนปกติเหมือนพี่เว้ยเพราะพี่ก็รู้สึกตอนเด็กคือกูไม่ได้เป็นคนหัวอ่อนนะบอกอะไรก็ต้องเชื่อกูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นน่ะ โอ้ก็รู้สึกทำไมไม่คิดเลขจากซ้ายไปขวาให้มันจบๆวะ2บวก3ได้5 5คูณ5ได้25 25กำลัง2ก็ว่าไปแล้วไปลบ4แล้วค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยไอ้วงเล็บอะต้องทำในวงเล็บก่อนเข้าใจได้แต่อันอื่นทำไมไม่ทำซ้ายไปขวาให้มันจบๆวะ พี่ก็คิดแบบนี้ตลอดเว้ยเพราะว่าทำไมมึงต้องมานั่งบังคับนู่นบังคับนี่แต่ก็อย่างที่บอกการบังคับตรงนั้นมันถูกบังคับเพื่อทำให้เวลาเป็นตัวแปรมันชัดเจนเขียนตัวแปรได้อย่างกระชับแล้วตัวแปรนั้นเมื่อถูกแทนเป็นตัวเลขก็ต้องคิดตามกฎเกณฑ์นี้นั่นแหละนะครับอันนี้ก็พูดยากอันนี้ก็พูดยากถ้าอาจารย์ที่โรงเรียนออกก็เข้าใจได้นะในการออกอะเพียงแต่ว่าสำหรับพี่ถาถ้าพี่ถาเลือกพี่ถาคงออกที่มันง่ายๆไม่จำเป็นจะต้องมายิ่งใหญ่เพื่อจะแบบวัดผลมันไม่ใช่เรื่องต้องมาวัดผลขนาดนั้นน่ะเอาไว้เรียนตัวแปรก่อนแล้วถ้าเกิดคำนวณตัวแบบแทนค่าตัวเลขไม่ถูกต้องตอนนั้นค่อยว่ากันก็ได้แต่ว่าประเด็นอันเนี้ยที่ต้องเป็นคุยของแถมจริงจังยาวนานขนาดเนี้ยเพราะอีกเรื่องหนึ่งคือมันจะมีโจทย์บางประเภทเช่น100หาร2วงเล็บ5แบบเนี้ยครับ โจทย์ประเภทนี้พี่กล้าพูดตรงนี้เลยนะไม่มีการออกข้อสอบอย่างเป็นทางการข้อสอบโอเน็ตข้อสอบเข้ามหาลัยถ้าข้อสอบฉบับไหนออกลักษณะการเขียนแบบนี้นะพี่จะด่าพ่อคนออกข้อสอบกูไม่ได้ด่าแค่คนออกข้อสอบด้วยกูจะด่าพ่อมันเลยล่ะ <laughs> เพราะว่านี่คือการเขียนประเภทแบบใช้สัญลักษณ์ได้มั่วซั่วสุดๆไปเลยคือเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายที่เข้าใจผิดได้ง่ายและมันไม่กระชับในการเขียนตัวแปรในอนาคตเราจะเปลี่ยนหารเป็นเศษส่วนกันเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาหารมาผสมกับการเขียนติดกันแทนการคูณกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการผสมมั่วและถือว่าเขียนไม่ชัดเจนเว้ยสำหรับพี่ถาเรียกโจทย์ประเภทนี้ว่าเป็นโจทย์งี่เง่าเลยคุณผู้ชมคำตอบอันนี้ครับสัญลักษณ์หารไปสับสนที่สัญลักษณ์ที่สับสนได้ในระดับม.ต้นม.ปลายหรือมหาลัยก็ตามเรามักจะเปลี่ยนหารเป็นเศษส่วนกันครับ การเขียนตัวนี้เปลี่ยนไปใช้เศษส่วนแล้วใส่วงเล็บเพื่อสื่อสารให้มันชัดเจนถูกต้องครับการมาเขียนแบบนี้แล้วเอ้ยต้องเอา100หาร2ก่อนได้50เอา50ไปคูณ5ได้250หรือเขียนติดกันตรงเนี้ยเหมือน 2x ต้องเอาคูณกันให้เรียบร้อยก่อนกลายเป็น10เอา100หาร10ได้เลข10เอ๊ะจะตอบอันไหนดีไม่ใช่เรื่องใช่ราวเป็นเรื่องไร้สาระมากมึงเขียนสัญลักษณ์ปนกันมั่วซั่วคนละระดับระดับใช้งานระดับทางการระดับประถมระดับอะไรไม่รู้มึงปนมั่วไปหมดงี่เง่า แล้วโจทย์แบบนี้ไม่มีทางออกข้อสอบแบบเป็นทางการเลยด้วยข้อสอบมันอาจจะพอเห็นได้บ้างในโจทย์พวกโลกออนไลน์อ่ะแล้วจะไปเล่นกับหมู่มวลที่แบบไม่ได้เป็นคนที่ใช้คณิตศาสตร์ทำมาหากินน่ะแล้วก็จะต้องมานั่งเถียงกันว่าโอ๊ยอันนี้จะต้องคิดแบบไหนนะเฮ้ยคุณลืมกดข้อนี้ไปหรือเปล่างี่เง่าบอกตรงนี้ว่างี่เง่าเพราะนะครับย้ำอีกทีว่า Order of Operation เนื้อในที่แท้จริงมันเป็นข้อตกลงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้การเขียนตัวแปรมันกระชับที่สุดนี่คือเป้าหมายสำคัญสุดของมันแล้วมันอาจจะส่งผลให้ไอการคิดเลขอ่ะมันต้องคิดตามลำดับนี้ถ้ามันถูกเขียนมาหลายๆเครื่องหมายผสมกันแต่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัดความฉลาดคนว่าอุ้ยถ้าคุณเข้าใจ order of operation นะคุณคิดมันได้แปลว่าคุณนี่รอบคอบคุณนี่แม่นยำไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแบบนั้นเพื่อน นี่ก็คือคุยจริงจังเลยเผื่อบังเอิญ ถ้าเกิดใครมาได้ยินแล้วเห็นด้วยกับพี่ถาเนี่ยแล้วลดละเลิกการออกข้อสอบงี่เง่างี่เง่าออกไปก็จะดีมากนะครับเพราะว่าคือโดยพื้นฐานนะแค่เลขยกกำลังแล้วมีตัวแปรต้องแทนค่าตัวแปรเองก็ค่อนข้างที่จะหนักมือสำหรับเด็กม.1 พอสมควรแล้วเนี่ยไม่ต้องทำให้มันน่าขยะแขยงหรืองี่เง่าไปกว่าเดิมในมุมพี่ถานะ นะครับมีเรื่องอื่นที่เป็นสาระสำคัญเป็นกระบวนการคิดสำคัญเป็นเทคนิคทางคณิตศาสตร์ตัวสำคัญที่คุณเอาเวลาไปฝึกพวกนั้นดีกว่าไม่ใช่มาฝึกเรื่องงี่เง่าพวกนี้ อันนี้คือสำหรับพี่ถาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นของแถมไปนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ